สวัสดีครับผมคลิปนี้มาพบพ้อกับผมหนุ่มอีสานใต้อีกแล้วนะครับ วันนี้เอา เอาของขึ้นโคราชอีกแล้วครับมื้อนี้ กับบรรยากาศช่วงตีห้าครับผม ก่อนขึ้นเขาปักนะครับ ตอนนี้มาจอดพักรถอยู่ก่อนขึ้นเขาครับผม โอ้ กำลังดันขึ้นเลยครับผม อยู่ตรงนั้นเลยรถบรรทุกจอดหลายครับผม เลยมาจอดพักรถอยู่นี่นะครับจอดลงเงียว ก่อนจะขึ้นเขาต่อ รถขึ้นไปหลายแล้วครับ บรรยากาศเช้าๆนะครับผม ตรงไอ้ จุด จอดพักรถบรรทุกนะครับ วันนี้ก็รถ หกล้อมาอีกแล้วครับผม ใส่มาเต็มอีกแล้วเอาไปลงโคราชอีกตามเคยครับมื้อนี้ รถบรรทุกเริ่มลงมาหลายแล้ว ช่วงตีห้านะครับ บรรยากาศตอนนี้ตีห้า รถกำลังแล่นขึ้นเขาลงเขาเลย พาเบิ่งบรรยากาศตอนเช้าครับผม เวลาตีห้า อากาศตอนนี้ก็เย็นขนาดครับ ตรงพู้นก็รถบรรทุกจอดเต็มเลยนะครับผม ขาขึ้นไปก็ขึ้นไปหลายแล้วครับ เดี๋ยวผมก็จะได้ขึ้นต่อครับผมบัดนี้ รถหลายรถหลายมื้อนี้รถหลาย โอ้ ดันแล้วดันเขาแล้ว ไปครับผมเดี๋ยววันนี้ผมจะได้ขึ้นเขาแล้วครับ วันนี้ก็เอาไปลงจอหอนะครับ ไปจอหอจอหอ โอเคครับผมเดี๋ยวไปแล้วครับผมเดี๋ยว พบพ้อกันคลิปหน้าครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ